ท่านคนสามบ้าน มากัน มาเสียง ไม่มีมาแม่ หลายแล้วเด้นี่มันบ่ทันแล้วเด้นี่ แม่ผู้เดียวก็บ่แห้งแล้ว แม่ผู้เดียวก็บ่ทันแล้ว กันตัว
เอามีดมาจะไปตัด สับบ่ทันแล้วเขาขนขึ้นน่ะ
ยายจะมายามไปชม
สับบ่ทันแล้ว
ยาย ไปชม
สับไม่ทัน สับไม่ทันแล้วมันบ่แม่นเด้มันสับมือเจ้าของมั่งหนึ่งหั่น มันเป็นเสียวๆมีด มันบ่คือจับลำตะกี้เนาะยาวๆปุบปับปุบปับ
จัดลำ
อันนี้มันจัดแล้วมันจ่อๆ
ขาดก็หน่อย
เออ
จงไว้หน่อยเพราะว่ามันเดี๋ยวล่ำ
ค่ะขี่รถไถก่อน <laughs> ไป <laughs> เธอก็มานั่งตั้งสิ บ่แม่นสิได้ยุ่นตั้ง ไปก้อยกินอยู่ เอาไปยังไง เอาไม่นั่นว่าอีกก็บอกให้เราเอาลง มันยังกับขึ้นมากัน มันยังกับขึ้นมา
รถที่ตำรวจจะตกลงมันเดี๋ยวยังไงหลังลงรถ
ใช้กันกับกล้องที่โป้งกูใส่ เอาคนอันหยุดโรงเรียนพอดีเนี่ยมาเฮ็ดเวียกก็หาโซหน้าคนกัน <laughs>
ก็บ่ปีกกับป้าแล้วเลยบ่ปาก
ในที่สุดก็เรียบร้อยพี่น้องค่ะ
นี่เบิ่งทายรถข้างหลัง ว่าไปยังไง
สวัสดีเฮ็ดแล้ว <laughs> อันรถติดลมก็ติดลมไปจอดไว้หันเอามันไปขายก่อนจังว่ากันเอาแมบแมบ <laughs>
ว่ามันลงหลอก
นี่แหละเนาะชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยสวัสดีได้แต่ละบาท2 บาทพี่น้อง สมัยแต่กี้รถเป็นคันจังสีได้เงินพัน2,000ซุมื้อนี้รถพ่วงไถซ้ำนี่ก็ได้แล้ว ที่แรกพ่อสุก็บ่ไปเอารถคันนี้มาใส่ไปเอารถหน่อยผู้ใดมาใส่มันเนี่ย
โอ้ยกลัวมันสิบ่เต็ม
ไป แซงพอสุรด <laughs> พี่น้องค่ะถ้าอยู่ทางมันพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะทางมาหน้าบ้าน ซุมื้อนี้มันพัฒนามัน ถนนหนทางมันสะดวกสบายนอกจากสิลงในเราในไฮ่มันจังเป็นอัน ทางดินนะจ๊ะพี่น้อง สมัยตุคอยเป็นเด็กน้อยโอ้ย ไปเมื่อมานี่ <laughs> คนน้ำทางขาดพี่น้องจ้า ขาดไปหมด ทางพี่ก็ ขาดโศกขาดทางขาดหน้าขาด
มหกรรมอีหยัง
ฮะ
มหกรรมรถแห่อีหยังว่าหาว่า
ที่นะเมียคอย มาไปน้ำน้ำหอยก็
มันท่วมคักเนาะถนนขาดหมดเนาะ อันน้ำฟังเขื่อนทางพุ่นบ่มันบ่แม่นเลิกปานหยังติ
ไปก็จะมี
เพราะมันติดขอบบ้านหินแห่ตีนบ้านเนาะ พี่น้องคะฝนตกตั้งแต่วันที่15 15เริ่มแต่4 โมงเลยเนาะกินตำบักหุ่งแล้วแล้วก็ค่อยต่อย แต่วันที่15จนมาฮอดวันที่18กักเช้าวันที่18เมื่อคืนก็ตกหมดคืน ข้างบ้านก็กวดน้ำอยู่กวดคือกันเลยอยู่ที่ล่างกวดอยู่มันมือแม่นใบไม้เอาแม่นปลาให้แม่นคนนั่น
เอาคืนได้เครื่องเดียว
ทางพุ่นก็สิมีคนอยู่เนาะเขาเจ้าก็สิลง รอบเขื่อนน่ะเนาะตีนรอบแม่นหมดน่ะเพราะว่าตรงนั้นมันลึกแล้วเนาะ ซุ่มทางบ้านวังจานจั่งสิหลายเนาะ
ไปได้นี้ ไปนั่งเที่ยวนี้แต่
ฝนตกสองมื้อพี่น้องน้ำท่วมบ้าน เขื่อนก็ล้น สะพานก็ขาด บ่แม่นมีแต่บ้านเฮาเนาะมาแต่หลายทางเนาะ ไกลปานใดก็มาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบ่แม่นหน้าบ้านเฮาแหมว่าสิว่า เออ เออ พี่น้องจ้าข้าวก็หายนาก็หายแล้วเบิ่งพุ่นน่ะอันตรงนี้ที่มันไปทางหลังหมู่บ้านวิไลเนาะนี่มันมาทางหลังหมู่บ้าน บัดนี้มาฮอดพี่ สภาพ สะพานข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ฝั่งนี่ตัดขาดเลยค่ะ ตัดขาด อุ้ย ดินยังพังดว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 งลงพี่น้องค่ะ พุ่น พุ่น ถนนขาด ดินยังพังดวงดวงดวงลง ไปบ่ได้ ได้บ่ลุงพอง ผู้ใดลงให้เจ้า ผู้ใดลง เจ้อ <laughs> ว่าได้ไล่ดอกพ่อใหญ่ น้ำมีอยากมาแต่ใส่กระดอกกระเดี่ยแท้
พอเราก็ยังเจ้ยเมียมันเน่า พอแล้วเน่าเด้อ ว่ากล้าขวบไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.